ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะโฟม <laughs> วันนี้จะมีอุปกรณ์แนะนำครับ อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์เองง่ายๆในการเจาะโฟมเพื่อที่จะมาปลูกผักนะครับ นี่ นี่ก็คือหาจากวัสดุตามท้อง อ่าตามอะไรอ่ะเขาเรียกว่าง่ายๆท้องถนนง่ายๆ อันนี้ก็ไปซื้อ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  ซื้อน้ำดื่มมา เสร็จแล้วก็เอามาเนี่ยตรงนี้เอามา มาปะ แล้วอันนี้ก็เป็นอีกฝาหนึ่งเป็นฝาที่ต้องเป็น น้ำดื่ม เอาเป็น เป็นฝาของ อะไรอ่ะ เอ่อสปอนเซอร์ก็ได้ ของอะไรก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ยเอามาปะ แล้วเราก็เจาะรู แล้วก็เจาะอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการดันโฟม เรามาดูวิธีใช้มัน นี่ผมทำเองนะเนี่ย ลิขสิทธิ์ไม่ได้จดนะเนี่ย อ่า วิธีใช้นะครับ เวลาเจาะโฟมให้หมุน หมุน หมุน หมุนลงไป เนี่ยโฟมที่นี้ที่เราจะเอามาเจาะในการปลูกผักนะครับ หมุน หมุน หมุนลงไป พอหมุนเสร็จแล้วมันจะได้โฟมเป็นรูแบบนี้ แอบแล้วเราก็แค่ดีดออก ติ๊กแง่เห็นไหม ง่าย มันง่ายมากเลยครับในการเจาะโฟมเนี่ย หมุน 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 ครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าทำเจาะโฟมไปทำไมนะครับ เจาะโฟมไปปลูกผักครับ ไปดูคลิปก่อนๆได้ครับ มีคลิปก่อนๆที่อยู่ ที่ผมได้กล่าวมาไว้ ทำไมต้องปลูกผัก เราปลูกผักลอยน้ำ ปลูกผักแบบคนขี้เกียจ ปลูกผักแบบ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อันนั้นเนี่ย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเลย พูดจริงๆ คือปลูกต้นกล้าเสร็จ ก็ ก็เรียบร้อย พอต้นกล้างอก รดน้ำแค่ต้นกล้างอก พอต้นกล้างอกเสร็จ เราก็แค่เอาไปลอยน้ำ ลอยน้ำ ลอยน้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ย ก็ง่ายๆ นี่ก็คือวิธีการเจาะโฟม เนี่ย แค่นี้เรากะกะเอา ถ้าใครอยากแบบ ผักนิดนึง เดี๋ยวนะ ลูกค้ามากดสต็อปก่อน วันนี้